สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ช่องวิชิเทดากับเกม Totally Accurate Battle Simulator นะคะ คลิปนี้หนูจะมาปลดล็อก 3 map นะคะ ก็คือ map Farmer Snow นะคะ Fantasy Good Fantasy Evil นะคะ โอเค เราไปดูกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องหนูด้วยนะคะ ไปดูกัน Farmer 1นี่ ตรงนี้ โอ้ย ปึ๊บ Farmer Snow มาได้มาแล้วนะคะ โอเคfantasy good นะคะ เราก็ไปที่ Model 1นะคะ กด F ไปดูข้างใต้นี้นะ ก็จะเป็น สัญลักษณ์นี้นะ กดแชร์ไว้ นานมาก ดีเขาจะให้เราเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ รอ โอ้ เข้าไป ปึ๊บ มาแล้วนะคะ ต่อมานะคะ Fantasy Evil นะคะ เราต้องไปที่แมป Spooky 1 แล้วก็ดำดิ่งนะคะ ชืบ มาตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ลงไปที่ในรูนี้เลยนะคะปึ๊บ ตูมก็จะได้มาที่ ไปดูซิถูกไหม นี่ Fantasy Evil มาแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะ เป็น3 แมปที่ ปลดล็อกไม่ยากนะทุกคน ปลดล็อกไม่ยากนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย